สวัสดีค่ะ แม่เมย์มาแล้วนะคะ แค่โพสต์ก็ได้ตังค์นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทำงานโพสต์อย่างเดียว ไม่ชอบชวนคนไม่ชอบขายของ สมัครฟรีเข้ามาได้เลยค่ะ และเงื่อนไขของการเข้าร่วมแคมเปญหรือว่าสมัครแคมเปญแค่โพสต์ก็ได้ตังค์นะคะ เพื่อนๆมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ มี Facebook นะคะ มีเพื่อนใน Facebook สองร้อย คนนะคะ มี ไลน์ นะคะ มี ไลน์ ในมีเพื่อนใน ไลน์ สองร้อย คน มีบัญชี Instagram นะคะ มีเพื่อน สองร้อย คน และมีบัญชี TikTok และ Twitter ค่ะ แค่นั้นค่ะ และเพียงแค่เพื่อนๆนะคะ มียอดซื้อกินซื้อใช้ในแอป Civili mall ค่ะ ครบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเงินเข้ามาช็อปสินค้าอะไรก็ตามค่ะ สะสมยอดครบ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ไม่เป็นการลงทุนเลยนะคะ บริษัทและแม่เมย์ไม่ได้เอาเงินของเพื่อนๆไปค่ะ เงินที่เพื่อนๆเติมมา หนึ่งพัน หรือว่าจะเติมสะสมซื้อของกินของใช้ให้ครบ หนึ่งพัน บาท เพื่อที่จะสมัครแคมเปญรีวิวเวอร์ คุณสมบัติต่างๆ ตามที่พี่เมย์กล่าวมานี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้ได้ง่ายๆเท่านี้นะคะ และบริษัทปล่อยออกมากี่แคมเปญนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปเข้าร่วมได้หมดเลยทุกๆแคมเปญค่ะ แค่เรามียอดการซื้อกินซื้อใช้สินค้าในชีวิตประจำวันของเราเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ คุณคิดว่าคุณเป็นคนธรรมดาที่ซื้อของกินของใช้เหมือนแม่เมย์นั่นแหละ ซื้อข้าวสาร ซื้อน้ำพริก ซื้อน้ำปลา ซื้อน้ำยาซักผ้า ซื้อสบู่ ทุกวันในชีวิตประจำวันเหมือนกับแม่เมย์นะคะ เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน คุณแค่เปลี่ยนเงินนะคะ มาเติมไว้ใน Civili mall แล้วคุณไปซื้อน้ำข้าวสารไปซื้อน้ำยาซักผ้าที่ Civili mall เท่านั้นค่ะ แล้วคุณสามารถที่จะต่อยอดไปสร้างรายได้โดยการเป็นรีวิวเวอร์โพสต์อย่างเดียวไม่ต้องขายของไม่ต้องชวนคนค่ะ จะมีคนหาเห็นหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ บริษัทมีข้อมูลมีแคปชั่นมีรูปภาพให้เราหยิบไปโพสต์อย่างเดียวนะคะ โพสต์ที่หน้า Facebook ของเรานะคะ วันละสองรอบนะคะ ห้าวันนะคะ เราก็จะได้รับเงินมาเป็น voucher หนึ่งร้อย บาท เอาไปซื้อของกินของใช้ได้อีกนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้คือช่องทางในการต่อยอด เอาเงินที่เราซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ ไปต่อยอดให้เรามีรายได้นะคะ ถ้าใครเป็นคนธรรมดาอย่างแม่เมย์มาเห็นคลิปนี้สนใจนะคะ พิมพ์ว่าสนใจนะคะ หรือว่าใครเจอคลิปนี้กับคนแชร์ ติดต่อคนแชร์ขอลิงก์สมัครได้เลยนะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ พิมพ์สนใจไว้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่เมย์จะทักแชทไปนะคะ เดี๋ยวแม่เมย์จะเอาลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับคนที่สนใจสามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะ คุณจะเจอคลิปนี้กับทีมงานศรีวิไลศรีวิไลมอทางไหนนะคะ คุณสามารถที่จะทักแชทไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ และนี่คือโอกาสดีๆนะคะ ที่คุณไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องชวนคน แต่คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ เจอคลิปนี้กับใครติดต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ